بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องที่ติดตามรายการคลังปัญญาชวนคิดนะครับหรือคลิปสั้นนะครับในช่วงเช้าตีห้าพี่น้องตื่นมาตีสี่ครึ่งละหมาดเสร็จก็มารอพอตีห้าก็เปิดคลังปัญญาชวนคิดและคิดว่าดีมีประโยชน์พี่น้องก็ส่งต่อกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้พี่น้องลูกหลานของเราคนที่เรารักได้ติดตามไปด้วยโดยเฉพาะในเดือนซุลกอดะห์นะครับผมจะเอาเรื่องเกี่ยวกับฮาลาลทั้งหมดนะทั้งฮาลาลตามกฎหมายฮาลาลตามหลักการศาสนาหรืออะไรเนี่ยมาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบและถ้าพี่น้องยังสงสัยเรื่องฮาลาลเรื่องอะไรพี่น้องก็แสดงความคิดเห็นสอบถามกันเข้ามาวันนี้วันจันทร์พี่น้องเราก็เริ่มทำงานในอากาศที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับหลังจากที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความชุ่มฉ่ำมากับสายฝนที่พวกเราได้ร่วมกันนะครับละหมาดขอฝนกันไปพี่น้องครับวันนี้หัวข้อทำไมต้องฮาลาลในตอนที่ 1418 ทำไมต้องฮาลาล คนถามเลยทำไมฉันต้องกินของฮาลาลด้วยทำไมฉันต้องอย่างนั้นทำไมฉันต้องอย่างนี้ไหนบอกว่าศาสนาอิสลามไม่มีการบังคับเลยพี่น้องคำว่าศาสนาอิสลามไม่มีการบังคับนะหมายถึงว่าไม่บังคับให้เรามาเป็นมุสลิมไม่บังคับให้เรามานับถือศาสนาอิสลามพี่น้องอาจจะออกจากอิสลามไปเป็นศาสนาอะไรก็ได้ นะครับไปเป็นพวกเอทิสต์ไม่มีศาสนาก็ได้แต่ถ้าพี่น้องเข้ามาอยู่ในหลักในศาสนาอิสลามแล้วมันมีกฎเกณฑ์ที่จะต้องปฏิบัติเพื่อบ่งชี้ให้เห็นว่าเราคือมุสลิมเหมือนพี่น้องจะไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนใด นะครับเขาไม่ได้บังคับให้พี่น้องเข้าไปเรียนแต่เมื่อพี่น้องเข้าไปเรียนแล้วโรงเรียนนี้เขาบอกต้องใส่กางเกงสีดำนะต้องใส่เสื้อแบบนี้นะต้องตัดผมทรงนี้นะถ้าพี่น้องไม่ทำก็แสดงว่าพี่น้องฝ่าฝืนคะแนนพี่น้องก็จะถูกลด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 จนถึงไล่ออกก็เหมือนกับมุสลิมนะคะแนนก็จะถูกลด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 จนถึงพี่น้องตกมุรตัดพี่น้องก็จะถูกไล่ออกจากศาสนาอิสลามนี่แหละครับคือเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนยันว่าเราจะเป็นมุสลิมแล้วก็นับถือศาสนาอิสลามเราก็ต้องยึดมั่นปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้คือสิ่งที่ฮาลาลแล้วหลีกให้พ้นไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนั่นก็คือความเรื่องของสิ่งที่เป็นฮารอมแค่นี้เองครับพี่น้องแล้วฮาลาลได้อะไรพี่น้องครับพี่น้องได้ผลบุญแน่นอน สิ่งที่เราทำมันมีเป้าหมายเราอยากจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของมุสลิมที่สมบูรณ์ นะครับมุสลิมที่สมบูรณ์และจะได้รับสวงสวรรค์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแสดงว่าเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้คือฮาลาลทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะครับตื่นนอนทำยังไงทำงานทำยังไงแม้กระทั่งการทำสงครามนะฮะหลักเกณฑ์ของสงครามแบบฮาลาลนะฮะห้ามตัดต้นไม้ห้ามทำลาย บ้านเรือนห้าม ทำลายถนนหนทางห้ามฆ่าภิกษุพระนักบวชนักพรตอะไรมันก็มีกฎเกณฑ์แต่ถ้าเราไม่ทำตามนั้นเราทำลายทุกอย่างฆ่าทุกอย่างทำลายคนแก่ทำลายนักบวชนักพรตมันก็เป็นอะไรครับเป็นสงครามที่ฮารอมสงครามที่ไม่ได้รับการอนุมัติเห็นไหมครับนอกจากสงครามการทำงานนะผมพูดย้ำเลยเรื่องการทำงานเพราะมันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยถ้าเรายังอยู่กับดอกเบี้ยนั่นชีวิตของเราก็คือหนักเลยครับประกาศสงครามกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮารอม พี่น้องครับเพราะฉะนั้นคำว่าทำไมต้องฮาลาล นะครับทั้งระบบเลยนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแม้แต่การแต่งตัวทำไมผู้หญิงต้องคลุมฮิญาบทำไมผู้ชายต้องใส่ขายาวใส่เสื้อปิดเพราะว่าเราต้องการผลบุญนะฮะจากการใช้ชีวิตในฐานะเราเป็นผู้ศรัทธาและเราจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาเสียชีวิตในสภาพของมุสลิมที่สมบูรณ์นะครับรอดพ้นจากการลงโทษในอาลัมบารซักนะครับแล้วก็ได้รับสวงสวรรค์อันถาวรเป็นที่พำนักตลอดไปแต่ถ้าชีวิตอยู่กับสิ่งฮารอมกินเหล้าทุกวันกินหมูใช้ชีวิตกินดอกเบี้ยไม่เคยสนใจแม้แต่เรื่องของการแต่งงานพี่น้องคิดดูการนิกะห์แต่งงานกับการอยู่ด้วยกันของผู้หญิงผู้ชายทุกดูเหมือนกันแต่เป็นความเหมือนที่แตกต่างสองคนนี้อยู่กันไม่ผ่านการนิกะห์ลูกออกมาซีนาเป็นบาปใหญ่สองคนนี้นิกะห์กันมีพยานมีมหัดมีอะไรลูกออกมาเป็นลูกที่สมบูรณ์เขาได้รับผลบุญอย่างมหาศาลเห็นไหมครับนี่คือความเหมือนที่แตกต่างนี่คือคำตอบว่าทำไมต้องฮาลาลทำไมจะต้องได้รับการอนุมัติในการต้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์อนุมัติในการดำเนินชีวิตเพราะเราต้องการผลลัพธ์หลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์บอกลูกหลานเรานะครับจะนี่คือคำตอบสั้นๆวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์